ครับผมวันนี้ผมอยู่กับ Kawasaki ksr นะครับเพื่อนๆก็รับงานเข้ามานะครับลูกค้าแจ้งว่า ได้ไปทำการซ่อมมาจากที่ไหนไม่รู้แหละนะครับ บอกว่าไล่ลมไม่ได้นะครับอ่ะนะครับวันนี้นะครับ ksr คันนี้มีอาการเบรกจมเบรกไม่อยู่นะครับเบรกจมลิฟเลยนะครับจมมิดเลยนะครับพี่น้องนะครับเบรกบอยูนะครับรับงานเข้ามานะครับทำการแก้ไขปัญหาระบบเบรกหลังนะครับของ Kawasaki ksr คันนี้ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ เมื่อเราพูดถึงระบบดิสเบรกนะครับไม่ว่าจะเป็นของรถจักรยานยนต์ค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเรามาสังเกตดูนะครับว่าปั๊มดิสเบรกของรถแต่ละรุ่นนะครับมันมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับตรงนี้จะเป็นปั๊มดิสเบรกหน้านะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับดูดีๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตำแหน่งของน็อตไล่ลมนะครับตำแหน่งของน็อตไล่ลมนะครับมันตั้งตรงนะครับมันตั้งชี้ขึ้นบนอยู่จุดสูงสุดของปั๊มดิสเบรกเสมอแมนบอพี่น้องนะครับผมบอกผิดบอนะครับน็อตไล่ลมจะอยู่จุดสูงสุดของปั๊มเบรกเสมอเลยนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะให้เพื่อนๆนะครับไปดูที่ปั๊มดิสเบรกหลังนะครับของรถแต่ละรุ่นกันนะครับว่ารถแต่ละรุ่นนะครับปั๊มดิสเบรกหลังนั้นนะครับจะมีความแตกต่างกันไหมนะครับทำไมนะครับคาวาซากิ ksr คันนี้เขาถึงไล่ลมมาไม่ได้นะครับไล่ลมไม่จบเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นย้อนอย่างนอกพี่น้องนะครับทั้งที่ผ้าเบรกก็หนาดีอยู่นะครับนั่นหมายความว่า ตั้งแต่เปลี่ยนผ้าเบรกมานะครับไม่เคยใช้ดิสเบรกหลังเลยนะครับเปลี่ยนมาเสียตังค์ฟรีตัวนี้พี่น้องนะครับเอานะครับในเมื่อนะครับวันนี้รับงานเข้ามาเราก็จะทำการแก้ไขให้เบรกคันนี้นะครับมีความสมบูรณ์ทั้งเบรกหน้าและก็เบรกหลังเลยนะครับเน้นไปที่เบรกหลังนะครับมีปัญหาอยู่ที่เบรกหลังนะครับสำหรับคาวาซากิ ksr คันนี้นะครับโอ้ตัวรถเพิ่นนี่เป็นตาหักเลยพี่น้องนะครับคันเล็กๆสั้นๆกระทัดรัดดีเด้นะครับล้อใหญ่น่าจะเกาะถนนดีเนาะนะครับอ้าวนะครับทีนี้เราก็พุ่งเป้ากันมาที่ บริเวณล้อหลังกันเลยนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นรถทรงวิบากก็ถือว่าสวยงามอยู่เด้อนะครับ อ่ะนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นปั๊มดิสเบรกหลังของคาวาซากิ ksr คันนี้ไหมนะครับ นี่นะครับปั๊มบนนะครับก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าไม่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับปั๊มบนมันก็วางเหมือนกับรถทั่วไปนั่นแหละนะครับเหมือนกับรถทั่วไปที่เป็นปั๊ม standard นะครับยกเว้นปั๊มลอย ยกเว้นปั๊มลอยปั๊มแต่งนะครับถ้าเป็นปั๊มสำหรับที่เขาทำเกียร์โยงนะครับมันจะเอียงมากกว่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่แม่ปั๊มเบรกหลังนะครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งแม่ปั๊มเบรกหลังครับพี่น้องนะครับเพื่อนสังเกตอะไรได้บ้างนะครับสำหรับปั๊มดิสเบรกหลังของคาวาซากิ ksr คันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตไม่ออกดูไม่เป็นนะครับเบิ้งเอาโลดครับน็อตหัวไล่ลมพี่น้องนะครับน็อตหัวไล่ลมนะครับอยู่ในตำแหน่งต่ำกว่าปั๊มดิสเบรกนะครับ น็อตเบอร์12ขันเข่าปั๊มอยู่สูงกว่านะครับน็อตเบอร์12ขันสายดิสเบรกอยู่สูงกว่านะครับแต่ว่าน็อตไล่ลมมันอยู่ต่ำกว่านี่นะครับเป็นปัญหาเลยนะครับในขั้นตอนของการไล่ลมนะครับ ไล่ให้ตายนะครับลมก็ไม่หมดสักทีนะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาดูของค่าย Honda กันบ้างนะครับมีรถเทน่าอยู่ตอนนี้นะครับเห็นไหมนะครับถ้าเป็นรถในตระกูลเทน่านะครับน็อตไล่ลมก็จะอยู่ในตำแหน่งสูงนะครับสูงกว่าน็อต เนี่ยนะครับสูงกว่าน็อตเบอร์12ที่ขันสายดิสเบรกนะครับเห็นไหมนะครับน็อตไล่ลมเขาจะอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของปั๊มเสมอนะครับเพื่อนๆนี่เห็นบ่นะครับถ้าเราเปรียบเทียบกันกับคาวาซากิ ksr เมื่อตะกี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพเล็กให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับคาวาซากิ ksr นะครับน็อตไล่ลมมันอยู่ต่ำกว่าสายนะครับ นะครับมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับซึ่งนะครับต่อไปนะครับเราไปดูของค่ายยามาฮ่ากันบ้างนะครับอันนี้เป็นยามาฮ่า Exciter นะครับพี่น้องนะครับเห็นบ่ปั๊มดิสเบรกเขานะครับปั๊มดิสเบรกตัวนี้นะครับหน้าตารูปร่างรูปทรงก็คือกันแหละครับกับโซนิกพี่น้องนะครับเห็นไหมนะครับลักษณะการวางปั๊มบนนะครับรถคันนี้ใส่เกียร์โยงมามันก็วางในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับสำหรับปั๊มบนนะครับแต่ว่าคันไหนถ้านอนเยอะๆปั๊มนอนเยอะๆเนี่ยมันก็ไล่ลมไม่หมดเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับปั๊มเบรกหลังของรถคันนี้กันบ้างนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับปั๊มเบรกหลังนะครับน็อตไล่ลมมันเอียงมาทางด้านหลังก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดของปั๊มดิสเบรกอยู่ดีนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันมากกับของคาวาซากินะครับเห็นไหมนะครับของคาวาซากินั้นนะครับ ksr ตัวนั้นนะครับจะอยู่ต่ำกว่าสายน้ำมันดิสเบรกเสมอนะครับนี่นะครับเห็นไหมนะครับ ของ ksr มันอยู่ต่ำนะครับ แต่ว่าของค่ายอื่นเขานะครับ หัวไล่ลมอยู่สูงกว่าสายดิสเบรกนะครับ นะครับนี่นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆทีนี้เราก็เข้ามาสู่ขั้นตอนของการแก้ไขปัญหานะครับ แนะนำวิธีการไล่ลมเบรกนะครับ เพราะว่านะครับ เคสลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นในรถที่เป็นนะครับ ใช้ชุดแต่งเกียร์โยงนะครับปั๊มดิสเบรกนอนนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ไล่ลมเบรกออกไม่หมดนะครับปั๊มบนอยู่ต่ำกว่าปั๊มล่างนะครับปั๊มบนอยู่ต่ำกว่าปั๊มล่างก็ให้เพื่อนๆทำการหาอะไรก็ได้รองนะครับรองล้อหน้ารถให้สูงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นปั๊มบนนะครับปั๊มหลังบนต่ำกว่าปั๊มล่างนะครับ ก็ยกล้อหน้าขึ้นก็แล้วกันหาอะไรรองขึ้นนะครับ ค่อยทำการไล่ลมนะครับ แต่ในเคสของ Kawasaki ksr คันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหามีง่ายๆเลยนะครับ ก็คือให้ทำการถอดปั๊มดิสเบรกออกมานะครับ ให้ทำการถอดปั๊มดิสเบรกออกมาจากตัวรถนะครับ แล้วนะครับจับตั้งฉากขึ้น 90 องศานะครับ จับตั้งฉากขึ้น 90 องศานะครับ 90 องศาดูจากตรงไหน ดูจากน็อตไล่ลมนั่นเองนะครับ จับน็อตไล่ลมตั้งขึ้น 90 องศานะครับ แล้วหานะครับเหล็กหรือว่าเศษผ้าเบรกเก่าก็ได้เข้าไปลองนะครับ เข้าไปลองระหว่างผ้าเบรกซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็ทำการไล่ลมตามปกติเลยนะครับ การไล่ลมก็ย้ำๆนะครับ ย้ำเบรกให้ตึงนะครับ แล้วก็ทำการปล่อยน็อตไล่ลมเบรกออกนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการไล่ลมเบรกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ระยะฟรีน้อยนะครับ สามารถเบรกได้เป็นปกติแล้วนะครับ นี่แหละนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาก็คือตั้งนะครับ ตั้งน็อตไล่ลมเบรกให้ตรงในลักษณะ 90 องศา หรือว่าสูงที่สุดภายในปั๊มแล้วก็ไล่ลมนั่นเองครับ